สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง อยู่กับผมตูนธนกฤษเช่นเคยนะครับ กลับมาพบกันอีกแล้วกับรายการอัปเดตรายได้หนัง รายการที่จะหยิบยกเอาภาพยนตร์ที่หลายคนให้ความสนใจอยู่ มารายงานรายได้ให้ทุกคนได้ทราบกันครับ ซึ่งในช่วงนี้ก็มีภาพยนตร์ฟอร์มยักษ์หลายๆเรื่องกำลังแข่งกันทำรายได้กันเลยละครับ ดังนั้นใครที่ชื่นชอบคอนเทนต์สไตล์นี้ ก็อย่าลืมกดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง film twenty ของเราเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับ ซึ่งก็แน่นอนครับก่อนที่เราจะไปเข้าเนื้อหาของเราในคลิปนี้ ก่อนอื่นเลยเราก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆน้องที่น่ารักที่โดเนทมาสนับสนุนรายการของเรากันก่อนเลยครับสำหรับในคลิปนี้ต้องขอขอบคุณคุณเอื้อมแขครับโดเนทมาหนึ่งร้อยบาท คุณอเดลเจ็ดบาท คุณรพีพันธ์หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้าบาท คุณเจนรงค์ห้าสิบบาท คุณประกอบหนึ่งร้อยบาท คุณสมชายสามสิบหกบาท คุณนพดลสามสิบบาท คุณธเนศยี่สิบสองบาท คุณยศินทรห้าสิบบาท คุณธนวัฒน์สี่สิบเก้าบาท คุณธรพงศ์สองร้อยยี่สิบสองบาท คุณธนงศักดิ์หนึ่งร้อยบาท คุณวัชรเดชหนึ่งร้อยบาท คุณสุภัตราหนึ่งร้อยบาท คุณบัณฑิตห้าสิบเก้าบาท คุณสมศรีหนึ่งร้อยบาท และคุณกวินทิพย์สิบบาท ขอขอบพระคุณทุกท่านมากๆเลยครับ และสำหรับพี่ๆน้องคนไหนที่อยากจะร่วมสนับสนุนรายการอัปเดตรายได้หนังของเราให้มีต่อๆไปทุกๆสัปดาห์แบบนี้ ก็สามารถโดเนทได้ทางเลขบัญชีที่ขึ้นให้หน้าจอตอนนี้ หรือดูได้จากรายละเอียดที่ผมใส่ไว้ให้ใต้คลิปได้เลยนะครับ เอาละครับ และสำหรับในคลิปนี้จะเป็นการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ ไปลุ้นพร้อมกันเลยครับ เรามาเริ่มกันที่ภาพยนตร์เข้าฉายใหม่ประจำสัปดาห์ครับ กับภาพยนตร์เรื่อง Blue Beetle การเปิดตัวซูเปอร์ฮีโร่คนใหม่ของค่าย DC และ Warner Brothers ครับ โดย Blue Beetle เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยสี่ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบสามจุดสี่ ล้านเหรียญ ก็ถือว่าทำรายได้เปิดตัวไปไม่ดีเท่าที่ควรครับเรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ย ก็ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยประมาณ สองร้อยสิบ ล้านเหรียญครับ ถึงจะคุ้มทุน เรื่องนี้จริงๆก่อนหนังจะฉายก็ดูเหมือนมีกระแสค่อนข้างดีนะครับ คนค่อนข้างให้ความสนใจเลยทีเดียว แต่ว่าดูจากตัวเลขรายได้เปิดตัวแล้ว ตอนนี้เริ่มชักหน้าเป็นห่วงแล้วล่ะครับ DC เนี่ยไปๆมาๆถ้าพูดกันแบบตรงๆเลยนะฮะ ตั้งแต่ปีเตอร์ซัฟฟานกับเจมส์กันเข้ามาบริหารเนี่ย ก็ยังไม่เห็นว่ามันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงไปในทิศทางที่มันดีขึ้นเลยนะครับ อีกหนึ่งเรื่องที่เพิ่งเข้าฉายในสัปดาห์นี้ครับกับภาพยนตร์เรื่อง Strays ชีวิตหมาต้องไม่หมาภาพยนตร์แนว comedy เอาใจคนรักสุนัขผลงานจากค่าย Universal Pictures ครับโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบแปด สิงหาคมใช้ทุนสร้างไป สี่สิบหก ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สิบจุดสอง ล้านเหรียญเรื่องนี้ก็เป็นอีกหนึ่งเรื่องนะครับที่ทำรายได้เปิดตัวได้ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ครับซึ่งเรื่องนี้จะเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ ไปต่อกันกับเรื่องนี้ครับกับ The Last Voyage of the Demeter การเดินทางครั้งสุดท้ายของ Demeter ภาพยนตร์แนว horror ผลงานจากค่าย Universal Pictures ครับกับอีกหนึ่งเรื่องราวตำนานของแดร็กคูล่าโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบเอ็ด สิงหาคมใช้ทุนสร้างไป สี่สิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปเพียงแค่ สิบเอ็ดจุดแปด ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับเป็นผลงานอีกหนึ่งเรื่องจากค่าย Universal นะครับที่ไม่ค่อยได้รับการตอบรับดีเท่าที่ควรครับเรื่องนี้จะเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ ห้า ตุลาคมนู่นเลยครับ ไปต่อกับเรื่องนี้ครับกับ Teenage Mutant Ninja Turtles Mutant Mayhem เต่านินจาโกลาหลกลายพันธุ์การกลับมาอีกครั้งของขบวนการเต่านินจาในรูปแบบของแอนิเมชันครับโดยเต่านินจาในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สอง สิงหาคมใช้ทุนสร้างไป เจ็ดสิบ ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งร้อยสิบแปดจุดสี่ ล้านเหรียญเรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ หนึ่งร้อยสี่สิบ ล้านเหรียญครับถึงจะคุ้มทุนก็ดูแล้วยังอยู่ในเส้นทางครับเต่านินจาซึ่งเต่านินจาในภาคนี้จะเข้าฉายในประเทศไทยวันที่ ยี่สิบสี่ สิงหาคมครับเข้าฉายสัปดาห์นี้แหละนะครับแฟนๆของเต่านินจาก็รอติดตามกันได้ครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับที่หลายคนกำลังลุ้นอยู่กับ Meg ทู The Trench อภิมหาโคตรหลามร่องนรกการกลับมาอีกครั้งของโคตรอสุรกายใต้ท้องทะเลลึกผลงานการแสดงเรื่องล่าสุดของเจสันสเตแฮมโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สี่ สิงหาคมใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยสิบหกจุดหก ล้านเหรียญเท่ากับว่าในสัปดาห์นี้ Meg ทู คุ้มทุนแล้วนะครับแล้วก็สามารถทำกำไรได้ไปแล้วนิดหน่อยครับดูแล้วน่าจะเป็นอีกหนึ่งแฟรนไชส์ที่น่าจะไปต่อภาคสามได้แหละครับ เรื่องนี้ก็เช่นเดียวกันครับกับ Talk to Me ภาพยนตร์แนว horror เหนือธรรมชาติผลงานจากค่าย เอ ทเวนตี้โฟร์ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สี่จุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่สิบหกจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างต่ำครับ ก็เลยทำให้ได้กำไรไปหลายเท่าตัวเลยทีเดียวครับ แล้วก็จะเข้าฉายในบ้านเราวันที่ สามสิบเอ็ด สิงหาคมนี้นะครับ แฟนๆหนังสยองขวัญก็รอติดตามกันได้เลยครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Haunted Mansion บ้านชวนเฮี้ยน ผีชวนฮาภาพยนตร์แนว horror comedy ผลงานจากค่ายดิสนีย์ครับที่สร้างขึ้นจากบ้านผีสิงในดิสนีย์แลนด์โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบแปด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น แปดสิบห้าจุดสอง ล้านเหรียญ เรื่องนี้ถ้าคิดเฉพาะต้องแบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยประมาณ สามร้อย ล้านเหรียญเข้าไปแล้วครับ ดูแล้วรายได้ตอนนี้ค่อนข้างน่าเป็นห่วงมากๆครับสำหรับ Haunted Mansion แตกต่างกันกับเรื่องนี้เลยครับกับ Sound of Freedom ภาพยนตร์แนวแอคชั่นผลงานจากค่ายเล็กๆที่มีชื่อว่า Angel Studio โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สี่ กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปเพียงแค่ สิบสี่จุดห้า ล้านเหรียญเท่านั้นครับ แต่ก็สามารถทำรายได้ไปทั้งสิ้น หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ดจุดหก ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ทุนต่ำได้กำไรไปหลายเท่าอีกหนึ่งเรื่องครับ ส่วนเรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อยู่ครับกับ Elemental ภาพยนตร์แอนิเมชันแนวโรแมนติกคอมเมดี้ผลงานจากค่าย Pixar Studio โดยแอนิเมชันเรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบหก มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ร้อยห้าสิบแปดจุดสาม ล้านเหรียญ เรื่องนี้หลังจากเข้าฉายมาหลายสัปดาห์นะครับ ก็เริ่มที่จะทำกำไรได้บ้างแล้วครับ เรื่องนี้ก็ยังคงเก็บรายได้เพิ่มได้อีกนิดหน่อยครับกับ The Little Mermaid เงือกน้อยผจญภัย ภาพยนตร์แนว musical แฟนตาซีผลงานจากค่ายดิสนีย์ครับ โดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อยห้าสิบ ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยหกสิบเจ็ดจุดห้า ล้านเหรียญ เรื่องนี้หลังจากฝ่ากระแสคำวิจารณ์ดราม่าเยอะแยะไปหมดนะครับ รายได้ก็น่าจะหยุดอยู่ประมาณเท่านี้นะฮะอยู่ในจุดที่พอเอาตัวรอดไปได้ครับ ไม่ได้กำไรอะไรมากมายครับ เรื่องนี้ก็น่าจะได้ข้อสรุปแล้วเช่นเดียวกันนะครับ กับ The Super Mario Bros. Movie ผลงานภาพยนตร์แอนิเมชันจากค่าย Universal Pictures ที่สร้างขึ้นจากเกมสุดฮิตของค่าย Nintendo โดย Super Mario เข้าฉายตั้งแต่วันที่ ห้า เมษายนแล้วนะครับ เข้าฉายมาอย่างยาวนานมากครับใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันรายได้น่าจะหยุดอยู่ที่ หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบห้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญครับ ยังคงครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม อยู่ในขณะนี้นะครับ ซึ่งก็ไม่รู้จะรักษาตำแหน่งแชมป์ได้นานแค่ไหนนะครับ เพราะว่าอันดับสองเขาจี้มาเรื่อยๆแล้วครับตอนนี้ ส่วนเรื่องนี้ก็รายได้เริ่มนิ่งแล้วเช่นเดียวกันนะครับกับ Transformers Rise of the Beasts กำเนิดจากกลอสูร ภาคล่าสุดของภาพยนตร์แอคชั่นไซไฟจากค่าย Paramount Picture ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตจากค่าย Hasbro โดย Transformer ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยเก้าสิบห้าถึงสองร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สี่ ร้อยสามสิบแปดจุดเก้า ล้านเหรียญ Transformers ภาคนี้รายได้อาจจะไม่เปรี้ยงป้างมากนะครับแต่ก็อยู่ในจุดที่พอเก็บกำไรได้นิดหน่อยครับไม่เจ็บตัวครับ ต่างจากเรื่องนี้ครับที่เจ็บตัวค่อนข้างหนักแล้วครับกับ Indiana Jones and the Dial of Destiny กงล้อแห่งโชคชะตาบทสรุปปิดท้ายของภาพยนตร์แอคชั่นผจญภัยในตำนานครับที่เดินทางมายาวนานกว่า สี่สิบสอง ปีโดย Indiana Jones ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนใช้ทุนสร้างไป สองร้อย ถึง สองร้อยเก้าสิบห้า ล้านเหรียญปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น สามร้อยเจ็ดสิบห้าจุดเก้า ล้านเหรียญครับเรื่องนี้จริงๆรายได้ก็ไม่ได้น้อยนะครับแต่ว่าติดอยู่ตรงที่ว่าใช้ทุนสร้างไปค่อนข้างเยอะครับเฉพาะคิดแค่แบ่งให้โรงภาพยนตร์ครึ่งหนึ่งเนี่ยก็ต้องทำให้ได้อย่างน้อยเกือบๆหกร้อยล้านเหรียญแล้วครับถึงจะคุ้มทุนดูแล้วเรื่องนี้ค่อนข้างจะเจ็บตัวเยอะเลยละครับ เรื่องนี้ก็ยังคงน่าเป็นห่วงครับกับ Mission Impossible Dead Reckoning Part หนึ่ง ล่าพิกัดมรณะตอนที่หนึ่ง เรื่องราวภารกิจเสี่ยงตายของอีธานฮันที่เดินทางมาถึงภาคที่เจ็ดแล้วครับโดย Mission Impossible ในภาคนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไปมากถึง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น ห้าร้อยสี่สิบเอ็ด ล้านเหรียญ เรื่องนี้ก็พอๆกับ Indiana Jones เลยครับ ถ้าจะคุ้มทุนเนี่ยก็ต้องทำรายได้ให้ได้อย่างน้อยประมาณเกือบๆหกร้อยล้านเหรียญครับ ดูแล้วก็ยังค่อนข้างน่าเป็นห่วงครับ เพราะว่าสัปดาห์ล่าสุดรายได้เริ่มจะแผ่วลงแล้วครับ ทำเพิ่มมาได้อีกเพียงแค่สิบกว่าล้านเหรียญเท่านั้นเองครับ ไปดูเรื่องนี้กันต่อครับกับ Oppenheimer ภาพยนตร์แนวดราม่าเข้มข้นอิงประวัติศาสตร์ ผลงานการกำกับเรื่องล่าสุดของคริสโตเฟอร์โนแลนโดยภาพยนตร์เรื่องนี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อย ล้านเหรียญ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น เจ็ดร้อยสิบเจ็ดจุดแปด ล้านเหรียญครับ เรื่องนี้ทำกำไรให้กับทาง Universal ได้เยอะเลยทีเดียวครับ ก็ไม่เสียชื่อของคริสโตเฟอร์โนแลนแล้วครับ แต่ยังไงก็ยังสู้เรื่องนี้ไม่ได้ครับกับบาร์บี้ภาพยนตร์แนวแฟนตาซีผลงานจากค่าย Warner Brothers ที่สร้างขึ้นจากของเล่นสุดฮิตตลอดกาลโดยบาร์บี้เข้าฉายในอเมริกาไปเมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคม ใช้ทุนสร้างไป หนึ่งร้อยยี่สิบแปด ถึง หนึ่งร้อยสี่สิบห้า ล้านเหรียญ ปัจจุบันกวาดรายได้ไปแล้วทั้งสิ้น หนึ่งพันสองร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง ล้านเหรียญ ก็เรียกว่าเป็นหนังที่ทำเงินเป็นกอบเป็นกำที่สุดในรอบหลายปีให้กับทาง Warner Brothers เลยครับซึ่งตอนนี้ครองอันดับสองของอันดับภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ครับเป็นรองซูเปอร์มาริโออยู่ไม่ถึงร้อยล้านเหรียญแล้วครับ และตอนนี้ซูเปอร์มาริโอรายได้นิ่งแล้วด้วยครับ ต้องมาลุ้นกันฮะสัปดาห์หน้าว่าบาร์บี้จะสามารถแซงซูเปอร์มาริโอขึ้นไปครองตำแหน่งเป็นภาพยนตร์ที่ทำรายได้สูงสุดในปี สองพันยี่สิบสาม ได้หรือเปล่าครับ กลับมาดูรายได้ภาพยนตร์ไทยบ้านเรากันบ้างครับ เริ่มจากเรื่องนี้ครับกับ ลอง ลีฟ เลิฟ ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายมาตั้งแต่วันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายนแล้วนะครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ แปดสิบแปด ล้านบาทครับ ภาพยนตร์เรื่องมอนโด ลักโพสลบลืม ภาพยนตร์แนวโรแมนติกคอมเมดี้ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบ สิงหาคมครับ ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สาม ล้านบาท ปิดท้ายกับภาพยนตร์ไทยเข้าฉายใหม่เรื่องณหน้าทองครับ ภาพยนตร์แนวอีโรติกฮอเรอร์ที่เข้าฉายไปเมื่อวันที่ สิบเจ็ด สิงหาคม ปัจจุบันทำรายได้ไปแล้วทั้งสิ้นประมาณ สอง ล้านบาทครับ และนี่ก็คือทั้งหมดของการอัปเดตรายได้ภาพยนตร์ณวันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม สองพันยี่สิบสาม ใครที่ชื่นชอบและกำลังเชียร์ภาพยนตร์เรื่องไหนอยู่ คอมเมนต์บอกกันได้ใต้คลิปนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ผมตูนธนกฤษจากช่อง film20 ช่องนี้มีแต่เรื่องหนังขอลาไปก่อน ใครที่ยังไม่ได้กดติดตาม กดกระดิ่งแจ้งเตือน ก็กดเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
film twenty ช่องนี้มีแต่เรื่องหนัง